โปรแกรมจิต สั่งจิตให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันมีความสุขเหลือเฟือในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีค่ามากพอ ฉันสามารถเผชิญหน้ากับทุกปัญหาได้ ฉันได้รับความรักและการสนับสนุนจากคนรอบตัว ฉันมีสุขภาพดีทั้งกายและจิตใจ ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันมีสติ ฉันสงบในใจ ฉันมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จและความสุข ฉันเป็นคนที่เข้มแข็งและอดทน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการสร้างเงินล้านและสิ่งใหม่ๆ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความสุข ฉันคู่ควรกับการมีคนรักที่ดี ฉันคู่ควรกับความซื่อสัตย์ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง กล้าหาญ และอดทน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันมีความอดทนและเข้าใจ ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต ฉันมีความสามารถในการทำให้คนอื่นมีความสุข ฉันมีความสามารถในการทำให้ตัวเองมีความสุข ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันเลือกและฉันทำ ฉันรับผิดชอบชีวิตของตัวฉันเอง ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวของฉันเอง ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมีความสุขกับทุกผลลัพธ์ ฉันมีความสุขกับทุกวันใหม่ ฉันมีความสามารถในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขในการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ฉันคือลูกรักของจักรวาล เมื่อตัวฉันมีพลังบวก คิดบวก ฉันจึงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆอย่างง่ายดายที่สุด สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันได้รับสิ่งดีๆเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขเหลือเฟือในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีค่ามากพอ ฉันสามารถเผชิญหน้ากับทุกปัญหาได้ ฉันได้รับความรักและการสนับสนุนจากคนรอบตัว ฉันมีสุขภาพดีทั้งกายและจิตใจ ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันมีสติ ฉันสงบในใจ ฉันมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จและความสุข ฉันเป็นคนที่เข้มแข็งและอดทน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการสร้างเงินล้านและสิ่งใหม่ๆ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความสุข ฉันคู่ควรกับการมีคนรักที่ดี ฉันคู่ควรกับความซื่อสัตย์ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง กล้าหาญ และอดทน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันมีความอดทนและเข้าใจ ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต ฉันมีความสามารถในการทำให้คนอื่นมีความสุข ฉันมีความสามารถในการทำให้ตัวเองมีความสุข ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันเลือกและฉันทำ ฉันรับผิดชอบชีวิตของตัวฉันเอง ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวของฉันเอง ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมีความสุขกับทุกผลลัพธ์ ฉันมีความสุขกับทุกวันใหม่ ฉันมีความสามารถในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขในการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ฉันคือลูกรักของจักรวาล เมื่อตัวฉันมีพลังบวก คิดบวก ฉันจึงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆอย่างง่ายดายที่สุด สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันได้รับสิ่งดีๆเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขเหลือเฟือในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีค่ามากพอ ฉันสามารถเผชิญหน้ากับทุกปัญหาได้ ฉันได้รับความรักและการสนับสนุนจากคนรอบตัว ฉันมีสุขภาพดีทั้งกายและจิตใจ ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันมีสติ ฉันสงบในใจ ฉันมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จและความสุข ฉันเป็นคนที่เข้มแข็งและอดทน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการสร้างเงินล้านและสิ่งใหม่ๆ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความสุข ฉันคู่ควรกับการมีคนรักที่ดี ฉันคู่ควรกับความซื่อสัตย์ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง กล้าหาญ และอดทน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันมีความอดทนและเข้าใจ ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต ฉันมีความสามารถในการทำให้คนอื่นมีความสุข ฉันมีความสามารถในการทำให้ตัวเองมีความสุข ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันเลือกและฉันทำ ฉันรับผิดชอบชีวิตของตัวฉันเอง ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวของฉันเอง ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมีความสุขกับทุกผลลัพธ์ ฉันมีความสุขกับทุกวันใหม่ ฉันมีความสามารถในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขในการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ฉันคือลูกรักของจักรวาล เมื่อตัวฉันมีพลังบวก คิดบวก ฉันจึงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆอย่างง่ายดายที่สุด สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันได้รับสิ่งดีๆเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขเหลือเฟือในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีค่ามากพอ ฉันสามารถเผชิญหน้ากับทุกปัญหาได้ ฉันได้รับความรักและการสนับสนุนจากคนรอบตัว ฉันมีสุขภาพดีทั้งกายและจิตใจ ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันมีสติ ฉันสงบในใจ ฉันมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จและความสุข ฉันเป็นคนที่เข้มแข็งและอดทน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการสร้างเงินล้านและสิ่งใหม่ๆ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความสุข ฉันคู่ควรกับการมีคนรักที่ดี ฉันคู่ควรกับความซื่อสัตย์ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง กล้าหาญ และอดทน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันมีความอดทนและเข้าใจ ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต ฉันมีความสามารถในการทำให้คนอื่นมีความสุข ฉันมีความสามารถในการทำให้ตัวเองมีความสุข ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันเลือกและฉันทำ ฉันรับผิดชอบชีวิตของตัวฉันเอง ฉันมีความสุขกับการเป็นตัวของฉันเอง ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมีความสุขกับทุกผลลัพธ์ ฉันมีความสุขกับทุกวันใหม่ ฉันมีความสามารถในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุขในการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ฉันคือลูกรักของจักรวาล เมื่อตัวฉันมีพลังบวก คิดบวก ฉันจึงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาทุกวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆอย่างง่ายดายที่สุด สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันได้รับสิ่งดีๆเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ